ต่อมานะคะนิกายของาศาสนาคริสต์นะคะที่เกิดขึ้นอันแรกเลยคือนิกายโรมันคาทอลิกนิกายนี้มีมาอย่ยางยาวนานและเป็นนิกายที่ค่อนข้างที่จะเคร่งนะคะเคร่งมาก mm hmm. เขาจะนับถือพระสันตปาปาเป็นประมุขนะคะเสื้อขาวนะคะพระสันตปาปา หรือภาษาอังกฤษก็คือคำว่า pope นะคะเรียกว่า pope เป็นที่รู้จักกันพภสษาตะปาปานี้เป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิกนะ,ะส่วนเสื้อดำนี้นะคะชุดดำนี้คือพระสังฆราชเป็นประมุขของนิกายกรีกออโรดอก ือกรีกออร์โธดอกนะคะโอเคสองท่านนี้นะคะเป็นประมุขเหมือนกันแต่คนละกนิกายโอเคไหมกลับมาที่นิกายโรมันคาทอลิกนะคะนอกจากนับถือภาษนตะปาปาแล้วก็จะมีพระแม่มารีอาแล้วก็นักบุญซึ่งภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่าเซนต์เราอาจจะเคยได้ยินคาว่าเซนต์จอร์นอะไรแบบนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็ทำเป็นรูปปั้นเช่น รูปปั้นพระแม่มารีอานอกจากนี้ที่บอกว่าเคร่งเคร่งยังไงเคร่งก็คือเขาจะมีนักบวชนะคะโดยที่นักบวชเนี่ยจะห้ามแต่งงานอันนี้คือในนิกายโรมันคาทอลิกนะคะแล้วก็ศีลน,น่ะมันมีเจ็ดศีลเนาะที่ครูร้อยฟังเมื่อกี้มีอเจ็ดศีลก็จะนับถือทั้ง7จศีลเลยโอเคนี่คือแบบง่ายๆย่ยอๆ หลังจากนั้นเวลาผัานผ่านมาเนื่อนนามจนถึงช่วงของยุคกลางนะคะยุคกลางในศตวรรษที่13เกิดการแยกตัวออกมาแยกตัวออกมาจากคาทอลิกคาทอลิกมีมาก่อนเราอ,อยู่ดีๆศตวรรษที่13หรือยุคกลางเนี่ยเกิดการแยกตัวออกมาเป็นนิกายกรีกออโรดอก หรือนิกายกรีอัลโตดอกเป็นการแยกตัวเพราะอะไรทำไมถึงแยกตัวเพราะเกิดการขัดแย้งค่ะทางการเมืองตอนนั้นเนี่ยเกิดสงครามครูเสดในตอนที่แยกแยกตัวออกมาเนี่ยแยกนิกายออกมาคือตอนที่เกิดสงครามครูเสดครั้งที่4เดี๋ยวครูเพิ่มเติมในเรื่องของ สงครามครูเสดให้นะคะมันเกิดในยุคกลางศตวรรษที่13สงครามครูเสดนี้เรียกอย่างนึงว่าเป็นสงครามศาสนาสงครามศาสนาระหว่างอิสลามและคริสต์นะคะ ทำไมถึงทำสงครามกันเพราะว่าเขาเนี่ยแย่งพื้นที่หรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะรู้จักไหมดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือเยรูซาเล็มนะคะเคยได้ยินเนาะเยรูซาเล็มแย่งดินแดนเยรูซาเล็มกันเยรูซาเล็มนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ที่พระเจ้า บอกว่าจะมอบให้คริสก็บอกว่าจะมอบให้คริสพออิสลามมาก็บอกจะมอบให้อิสลาม,มก็เลยแย่งพื้นที่กันนะคะเขาเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเขาก็ทําสงครามกันค่ะทําสงครามทั้งหมดเก้าครั้งทําสงครามทั้งหมดเก้าครั้งครั้งที่แยกออกมาเป็นนิกายกิกออลดอกคือครั้งที่สี่นะคะ,ะทีนี้ ถามว่าใครชนะยังไงบ้างมีตั้งก้าวครั้งคำตอบคือจำง่ายๆค่ะาศาสนาคริสเนี่ยนะคะกลุ่มคนที่นับถือคริสชนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียวโอเคป่ะจำแค่นี้ชนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียวอ,อ่นน,อนี้เป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของสงครามครูเซตให้นะคะกลับมาในเรื่องของกรีออดุรก รีกออดอกอย่างที่บอกมีนักบวชนั่นก็คือพระสังฆราชคือชุดดาตรงนี้นะคะพระสังฆราชเนี่ยเป็นประมุขแล้วเวลาเขาเคารพเขาจะเคารพเป็นรูปบูชาสองมิติจากแต่ก่อนโรมันคาทอลิกเขาเคารพเป็นรูปปั้นพอเปลี่ยนเป็นนิกายออรดอกก็เปลี่ยนมาเป็นรูปสองมิติคือยังไงนี่เลยรูปสองมิติเห็นปะในโบสถ์เนี่ยนะคะ บางทีมันก็จะเป็นรูปของพวกนักบุญต่างๆแต่มันจะเป็นในรูปแบบของภาพวาดที่แบนๆไม่มีการนูนขึ้นหรือไม่มีการปั้นเป็นทรงขึ้นมาอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะคะเรียบร้อยเวลาผ่านไปอีกค่ะจนมาถึงศตวตรรษที่16เกิดเหตุการณ์อีกค่ะปบ๊บขอเปลี่ยนสีนิดนึงมา เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะแยกตัวออกมาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นะคะในศตวตรรษที่16เกิดการต่อต้านโรมันคาทอลิกนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยต่อต้านโรมันคาทอลิกเป็นอย่างมากในศตวตรรษ ศตวรรษที่16นะคะในตอนนั้นเหตุการณ์สำคัญคือการเกิดการปฏิรูปาศาสนาการปฏิรูปาศาสนานี้นะคะซึ่งมีสาเหตุสาเหตุมาจากการที่โป,ป๊บปหรือะาันตะปาปาของเรานี่แหละขายใบไถ่บาป โป๊บหรือพาษาสันตปาปาของเราเนี่ยนะคะขายใบไถ่บาปก็เลยไม่พอใจชาวโปรเตสแตนต์เนี่ยไม่พอใจนักบวชหรือโป๊บที่ขายใบไถบาปแล้วนอกจากนี้ก็มีการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆมากมายคือเหมือนเป็นนักบวชแต่ว่าไม่สนใจแค่ทางธรรมอ่ะมาสนใจทางโลกมาสนใจเรื่องเงินเรื่องคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่ชอบเพราะฉะนั้นพอไม่ชอบปุ๊เพรแยกตัวออกมาเป็นโพเตแสแตนเนี่ยนะคะก็เลยตัดปัญหาง่ายๆคือไม่ต้องมีนักบวชไม่มีนักบวชมีแค่าศาสนาจารย์ก็คือคนสอนสาศาสนาพอแล้วเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมานับถือพระคัมภีร์นับถือพระคัมภีร์เป็นสิ่งสูงสุดเพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ถูกปะนะคะและสุดท้ายคือถือศีลแค่สอง สองประการจากเจดอ่ะเหลือแค่สองนะคะคือถือแค่หลักหลักอันแรกคือสีล,ล้างบาปน,นี่สองคือสีลมหาสนิทล้างบาปเพราะเรามีบาปติดตัวมาแต่กําเนิดใช่ปะ่ะอ่ะโอเคเม็เซนในการที่จะล้างบาปและอีกอันนึงคือสีมหาสนิทด้วยความที่เชื่อในพระเจ้าก็ต้องสนิทกับพระเจ้าอยากสนิทกับพระเจ้านะคะโอเคก็เหลือแค่นี้จะเห็นได้ว่าโรามมันคาทอลิกค่อนข้างเคร่งมากส่วนโปรเตสแตนต์ค่อนข,ข,ข,ข้างแบบชิวๆเพราะว่าเขาไม่ถูกกันนะคะสองนิกายนี้ Okay. ต่อมาค่ะในเรื่องของหลักตรีเอกานุภาพตรีแปลว่าสามแปลว่ามีสามอย่างแปลตามตัวแปลว่ามีสามอย่างพระบิดาพระบิดาคือพระเจ้าสูงสุดนะคะพระเจ้าสูงสุดคือเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนะคะก็คือพระเจ้าของเรานั่นแหละถัดมาค่ะพระบุตรพระบุตรคือพระเยซูถัดมาพระจิตนะคะพระจิตคือจิตวิญญาณอนรริสุทธิ์ของพระเจ้าที่คอยชี้นาให้มนุษย์เนี่ยทำความดีบางทีเขาก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเหมือนแยกแยกร่างมาสถิตอยู่กับเรา เออเยกจิตมาอยู่สถิตอยู่กับเราทุกคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะเพื่อเหมือนให้เราเนี่ยทำความดีนี่ก็เป็นความเชื่อของเขาอย่างหนึง่งดูรูปนี้รูปนี้ดูเห็นมือแบบนี้ไหมอ่ะมือแบบนี้นะคะก็คือมันเป็นเวลาที่เขาทําอันเนี้ยก็จะใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางสามนิ้วนะคะอีกมือซ้ายจับที่ท้องโอเคเวลาทํานะคะ อันนี้เป็นพระบิดาสัญลักษณ์นี้แทนด้วยพระบิดาอันนี้ไม่แน่ใจว่าแกะหรือแพะนะคะเป็นพระบุตรแล้วก็นกตรงนี้เป็นพระจิตนะคะโอเคต่อมาที่หลักบ,บัญญัติ10ประการะคะ่ะหลักบ,บัญญัติ10ประการนี้ก็คือออกข้อสอบนะคะเป็นข้อสอบเชิงวิเคราะห์ มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างสิบอย่าง3ข้อแรกค่ะหนึ่ง,ส,งสานี้จะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าเกี่ยวข้องกับพระเจ้าอย่างข้อแรกจงนมัสการพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวพระเจ้าเป็นเดียวันมีแค่องค์เดียวนะคะบางทีอาจจะเรียกว่าพะยะาฮัวบางทีก็เรียกว่าพระบิดาอะไรแบบนี้แต่ว่าคือองค์เดียวกันนะ ถัดมาข้าอ2อค่ะอย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุนี่มันจึงเป็นเหตุผลที่ทําให้แบบถ้าดูในหนังอะไรเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะพูดแค่คำว,ว่า god ก,ก็คือพระเจ้าพระเจ้า,จาแค่นั้นเองนะคะจะไม่ได้แบบไล่ไชื่อทั้งหมดออืชื่อมันก็เลยค่อนข้างกลกัวมบางทีก็เรียกว่าพระบิดาบางเรียกบางทีเรียกพยาโฮวาอะไรแบบนี้ถัดมาข้อที่สามอย่าลืม ฉลองวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์วันพระเจ้าขึ้นชื่อว่าวันพระเจ้ามีทุกศาสนาในในศาสนาที่ศาส,สนากลุ่มอับราฮัมเนี่ยนะคะอย่างคริสต์วันพระเจ้าคือวันอาทิตย์เพราะว่าวันอาทิตย์นี้พระเยซูฟื้นส่วนศาสนายูได วันพระเจ้าคือวันเสาร์วันเสาร์เพเป็นวันอะไรนะวันสบาโตไงสบาโตเป็นวันที่พระเจ้าพักผ่อนจากการสร้างโลกนั่นเองโอเคส่วนข้อถัดมาค่ะข้อ4 5 6 7 8 9 10ส่วนใหญ่นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมนโนธรรมสามาสำนึกของเรา อย่างข้อสี่จงนับถือบิดามารดานี้ทุกคนเราก็ต้องนับถือเนาะแล้วก็มีอย่าฆ่าคนอย่าผิดประเวณีอย่าผิดประเวณีนี้ก็จะประมาณสีลข้อสามของเรานะคะอย่าประพฤติผิดในการมประมาณนั้นต่อมาข้อเจ็ดอย่าลักขโมยก็คล้ายๆสี่ข้อสองแล้วก็มีอย่าพูดเท็จใส่ร้ายคนอื่นอย่าพูดเท็จก็ประมาณอย่ากโกหก ข้อ4นะคะสิ่ข้อสี่ของเราแล้วก็อย่าลงใจผิดประเวณีอันนี้จะคล้ายๆกันกับข้อนี้แล้วก็อย่ามักได้ทรัพย์สินของผู้อื่นก็จะคล้ายๆกันกับข้ออย่ารักขโมยนั่นเองโอเคลองมาทําข้อสอบค่ะข้อที่1ในศาสนาคริสต์พิธีใดเป็นการชําระล้างบาปกําเนิดบาปกําเนิดคือบาปที่อดาดัมกับเอวานั้นเป็นคนสร้างเพราะว่าไปกินผลไม้ ของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นการที่จะล้างบาปได้ต้องเอาไปจุ่มน้ํานั่นก็คือศีลจุ่มนั่นเองคาว่าล้างอ่ะไหน make sense เพราะว่าล้างล้างก็แปลว่าเออเอาไปจุ่มน้ะเรียกว่าศีลจุ่มข้อที่สองพิธีกรรมใดที่พระเยซูทรงได้รับมาจากนักบุญในศาสนาย,ยูดาพระเยซูได้รับมาหนูจําเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้หรือไม่เรื่อง นี่นะคะนบ,บียะฮยาซึ่งเป็นศาสนาทูตองที่ยี่สามเนี่ยนะคะก็ถือเป็นนักบวชในศาสนายูดาหด้วยเหมือนกันพระองค์เนี่ยก็เหมือนทําพิธีศีนจ่มให้กับพระเยซูแปลว,ว่าตอนนี้พระเยซูได้รับพิธีสีนจุม่มาจากนักบวชของชาวยูดายแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นตอบคําตอบนี้ได้ยัง พิธีที่ว่านั้นก็คือพิธีศีลจุ่มหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือศีลล้างบาปนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งมาจากสถานการณ์เมื่อกี้มาจากรูปเมื่อกี้เลยคือพิธีศีลศีลบัพติสมาหรือศีลบัพติสมานะคะ นี้เป็นชื่อเรียกมันเรียกได้3อย่างเคถัดมาข้อ3ค่ะพิธีที่ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกกินขนมปังและดื่มเหล้าอางุ่นที่บาทหลวงส่งให้เรียกว่าพิธีอะไรขนมปังและเหล้าอางุ่นขนมปังเปรียบเสมือนอะไรนะร่างกายเหล้าอางุ่นเปรียบเสมือนเลือดหรือพาโลหิต เพราะฉะนั้นแปลว่ามันสนิทกับพระเจ้ามากเลยนะนี่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าขนาดไหนนี่ได้เข้าใกล้ร่างกายแล้วก็เลือดพระเจ้าเลือดพระเยซูอะไรแบบนี้แสดงว่ามันคือศีลมหาสนิทนะคะโอเคแล้วการจาบอกแล้วศีลมหาสนิทสนิทกับใครสนิทกับพระเจ้าทําไงให้สนิทไปกินขนมปังกับวายแดงเพื่อให้ได้เข้าใกล้ร่างกายและพระโลหิตของพระเจ้าหรือพระเยซูนั่นเองโอเคนะไปต่อค่ะข้อสี่ข้อใด ไม่ใช่สาเหตุของการปฏิรูปศาสนาในยุโรปในศตวรรษที่16ศตวรรษที่16เกิดเหตุการณ์ปฏิรูปศาสนามาดูช้อยแล้วหาว่าข้อไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือไม่ได้เกิดในยุคที่16ไม่ได้เกิดในศตวรรษที่16คําคำตอบอถ้าเราไปดูหน้าก่อนหน้านี้ดูเห็นไหมนิกายกิกออร์ดอก เกิดในศตวรรษที่13นะคะสงครามครูเสดนั่นเองเพราะฉะนั้นความแตกแยกเนี่ยความแตกแยกระหว่างนิกายโรมันคาทอลิกและออร์โธดอกแตกกันตอนศตวรรษที่13นะคะเรื่องของสงครามครูเสดครั้งที่4โอเคไหม เรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างลึกนะข้อนี้นะคะค่อนข้างลึกเลยแต่ถ้าเรารู้เรื่องของการปฏิรูปศาสนาเนี่ยเราก็สามารถตัดช้อยข้อที่มันเป็นสาเหตุที่ถูกต้องออกทั้ง4อันได้ข้อที่ชัดเจนที่เป็นสาเหตุในการปฏิรูปศาสนาชัดที่สุดคือบุคคลในศาสนาจักรเนี่ยประพฤตินตนไม่ดีนะคะสนใจทางโลกมากกว่าทางธรรมเพราะว่า โป,ป๊บขายใบไถ่บาปไงจำได้ไหมนี่คือเป็นสาเหตุหลักเลยนคะคะในการปฏิรูปศาสนาง่ายๆทอมาข้อ5ตอนเด็กของพระเยซูเนี่ยนะคะมีคนมาถามปัญหาต่อท่านมากมายและทุกครั้งที่ถูกถามมักจะตอบว่าเดี๋ยวก่อนฉันจะถามบิดาของฉันดูก่อนนะคะบิดาที่พระเยซูกล่าวถึงนี้คือใครครูขอเท้าความก่อนว่าพัะ เยซูมีพระบิดาไหมพระเยซูมีพ่อหรือเปล่าคาตอบคือไม่มีพ่อนะคะพระเยซูไม่มีพอ่อพระเยซูเกิดจากแม่อย่างเดียวแม่เป็นพรหมจันทร์พรหมจันทร์ก็คือไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อนแต่ที่ท้องได้เพราะว่าเป็นอนุภาพของพระเจ้านั่นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่พระบิดาที่พระเยซูหมายถึง แน่นอนไม่ใช่พ,อพ่อเพราะนตัดทิ้งคนที่พระบิดาคําว่าพระบิดาที่พระเยซูหมายถึงเลยหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าโอเคไหมสแสดงว่าหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าข้อถัดมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อ6ศีลหของพระพุทธศาสนาแล้วก็บัญญัติ10ประการ ของคริสนะคะข้อใดต่อไปนี้มีลักษณะร่วมกันมากที่สุดร่วมกันแสดงว่ามันเหมือนกันทวนก่อนศีนห้าข้อแรกคืออย่าฆ่าฆ่าอย่าฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าอะไรก็ช่างข้อสองอย่าลักขโมยข้อสามอย่าประพฤติผิดในกามข้อสี่อย่าพูดเท็จแล้วก็ข้อห้าอย่าดื่มสุราหรือจารเจ็บติดทั้งหลายเลย ส่วนบัญยัติปการนี่อยู่นี่พูดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหาข้อที่มันร่วมกันมากที่สุดหาที่มันร่วมกันมากที่สุดก็แสดงว่าวิธีการคือตัดช้อยง่ายสุดตัดช้อยข้อไหนไม่เกี่ยวตัดออกอย่างข้อหนึ่งอย่าร้องเพลงใช่ปะไม่ใช่นะคะไม่มีในสีลห้าข้อไม่ได้ห้ามร้องเพลงข้อไหนอีกเอาข้อที่ชัวรก่อนนะ ข้อห้าอย่ากโกรธตัดออกได้ปะตัดได้นะคะอย่ากโกรธข้อในอีกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อ3อย่าอากตันยูต่อพ่อแม่อย่าอากตันยูมีในศินห้าสินห้าไหมไม่มีไม่มีในสินห้าแต่มีในบัญญัติสิบประการแต่ก็ถือว่ามันไม่ได้ร่วมกันไงมันไม่ได้มีทั้งคู่เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้เฮ้ เหลือแค่ข้อ2กับข้อ4ตัดต่ไอเดียหนูเห็นความเป็นไปได้ไหม <c oughs> าศาสนาคริสต์เขาไม่ได้ห้ามเรื่องนี้เลยเขาสนับสนุนให้กินได้ซ้ำนั่นคือเสพของเหมือนเมาเขากินอะไรคะขนมปังแล้วก็วายแดงขนมปังและว,วายแดงเขาสนับสนุนให้กิน เพราะฉะนั้นเห็นไหมไม่ได้ร่วมกันแล้วนะคะเขาไม่ได้ห้ามเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งอย่าเสพของมึนเมาน,นี่ตัดทิ้งได้ mm hmm. เหลือข้อเดียวค่ะตอบข้อสองโอเคไหมหมดแล้วนะคะสาหรับศาสนาคริสของเราไอ้หกข้อที่ครูเอามานี่คือครูไม่ได้คิดเองนะครูเอามาจาก ข้อสอบโอนแล้วก็ข้อสอบเก้าวิชาสามัญของปีก่นกอนๆนะคะเอามาให้เราลองทําดูว่านี่แหละมันออกข้อสอบประมาณนี้ถ้าทําได้ก็คือน่าจะโอเคแล้วข้อมูลในการที่จะเตรียมสอบนี่น่าจะโอเคแล้วสําหรับใครที่ยังคิดว่าไม่แม่นพอก็สามารถเพิ่มเติมเนื้อหาได้ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือหรือว่าใน Google เพิ่มเติมมีเยอะแยะมากมายให้เราศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแคทคนดีคนเดิมนะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ